ธีมเนี่ยของเราก็จะเป็นGarden of Eden ก็คือจะเป็นเนรมิตให้เป็นคล้ายๆกับสวนบนสวงสวรรค์อะไรเงี้ยครับ แล้วผมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบสวนอยู่แล้ว แต่คุณมิซาเนี่ยเขาจะชอบเป็นอะไรที่งานที่มีค่อนข้างมี detail เยอะพอสมควรนะครับคอนเซปต์ของผมก็คืองานมาข้างหน้าแล้วให้คนรู้สึกว่าประหลาดใจว่าเฮ้ยงานมีแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไป
ก้าวเข้าไปข้างในก็คือเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย
<laughs> ก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งที่เปิดเข้าไปก็จะตกตะลึงเพราะว่าข้างหน้าเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบธรรมดาจังเลยอะไรเงี้ยห้องเนี่ยมันสวยอยู่แล้วไม่ต้องบังอะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมไม่จัดอะไรเลยนะครับเป็นห้องแบบว่าตรงโล่งๆเลยครับแต่ออกมาสวยแต่ว่าผมจะไปลงกับข้างในห้องหมดเลย
ก็เสร็จ
backdrop ถ่ายภาพก็จะไปอยู่ในห้องหมดเลยครับใช่คือผมไม่อยากให้รู้สึกว่าคนมาแล้วมันเป็นงานแต่ง
ทุกอย่างอยู่ข้างใน
ปกติทั่วไปอ่ะคือผมก็จะมีโชว์บัลเล่มีโชว์
เปิดตัวเป็นนกตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เปิดตัวเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยครับคือมีทำให้คนมาแล้วรู้สึกไม่เบื่อก็จะมีอะไรนะมีหุ่นด้วยที่ทาสีเป็นสีทอง
เพ้นตัวเป็นสีทอง
ทั้งตัวเลยใช่ใช่
สองคนเลย
ก็เลยคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ตกใจไม่รู้สึกว่าต่อคิวอยู่ด้วยซ้ำบางทีก็อาจจะเล่นไปกับมายากลไปด้วยซ้ำครับมีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น แขกของคุณพ่อคุณแม่ก็ตามเนี่ยคือมุมมองของผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะคำว่า IMPACT นี่ไกลแต่จริงๆแล้ว IMPACT เนี่ยถ้ามาจริงๆมาแป๊บเดียวเองนะครับขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวเองไม่ต้องติดในเมืองซะอีกนะครับผมว่าจริงๆแล้วมาสะดวกมากๆคือจริงๆแล้วห้อง Jubilee เนี่ยจริงๆเป็นห้องที่สวยมากๆนะครับแล้วผมไปดูโรงแรมมาหลายที่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรงแรมในเมืองต่างๆเนี่ยผมว่าไม่มีโรงแรมไหนเนี่ยที่ความสวยของห้องสู้ที่นี่ได้เลยนะ
หาให้มันใกล้
ตอนแรก ผมถามเขานะฮะว่าเอ้ยผมงานแต่งผมธีมสีทองแค่ปรึกษาเฉยๆนะสุดท้ายเนี่ยไอเมนูอาหารต่างๆเนี่ยก็เป็นสีทองหมดเลย
เคียง
แล้วคิดดูดิสิ่งที่ผมจ่ายอ่ะ ไม่รู้ว่า มันจะไป cover ตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> คือ Impact Service เกินกว่าที่ควรจะทำอะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดผม จ่ายเงินเพื่อให้ได้ในส่วนของห้องใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่ใช่เลยคือผมว่าไม่มีโรงแรม ที่ไหนทำเกิน service ขนาดนี้แน่นอน <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจนะครับที่สำคัญคืออาหารอร่อยมาก
ทุกคนอันนี้ทุกคนชมจริงๆค่ะวัน
<laughs> วัน
โดยเฉพาะวันที่16เนี่ยค่ะ
ที่ 16 ที่ฉลองครับคนชมอาหารมากๆเรื่องโต๊ะจีนแล้วผมก็ได้ชิมได้ test ทุกเมนูอร่อยจริงๆคือมันไม่เคยทานโต๊ะจีนปกติโต๊ะจีนทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนี้
คนชมอาหารหมดเลยเรื่องโต๊ะจีนเนี่ยค่ะ เลือกเลย มันจะมีเด่นแค่อันเดียว
ใช่แต่อันนี้มันคือ
ใช่ใช่
อร่อยทุกเมนูใช่ครับ ถ้าอยากรู้ต้องลองมาแต่งงานที่นี่ดู <laughs> <laughs> ผมอยากจะฝากทุกหลายท่านนะครับที่กำลังมีแผนที่จะแต่งงานจริงๆแล้วบางคนเนี่ยอาจจะอยากจะแต่งงานในเมือง เพื่อที่จะเดินทางสะดวกแต่จริงๆแล้วผมว่านะแต่งที่ Impact เนี่ยเดินทางสะดวกกว่าเยอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ในแง่ของ service ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามาฝากชีวิตไว้กับ Impact เนี่ย <laughs> มั่นใจเถอะว่างานแต่งของคุณออกมา success และสมบูรณ์แบบตามที่คุณต้องการแน่นอน